สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละคร Moon นะฮะอ่า Biker นะฮะอ่าหรือว่าจะเรียก Biker นะ <laughs> Biker for Mom นะฮะเออปั่นเพื่อแม่นะฮะเออนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Biker for Mom นะฮะ เก้าดาว max นะฮะอ่าหรือว่าตัวมูนตัวเอกของเราเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับก็ เกมได้มีการอัปเดตมาแล้วนะครับในรอบนี้นะครับก็มาเป็นทางด้านตัวมูนตัวชีชิตัวแกะนะฮะอ่าแกะซึ่งตัวชีชิกับตัวแกะเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ย อ่าห่างหายจาก การเป็น Ranger ของตัวเกมไปนานมากซึ่งผมเนี่ยเห็นแล้วผมแปลกตาจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวมาพูดอ่าประมาณช่วงต้นก่อนนะฮะก็คือมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวตัวมูนนี่นะฮะตัวชีชิชีชิทันนี้จะเป็นทางด้านตัวกันบินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่มีตัวหมากรุกหรือเปิดได้ตัวนี้มาก็แทนได้อ่าสกัดกั้น unit บินส่วนตัวแกะตัวนี้จะเป็นทางด้านตัวพลังนะฮะซึ่ง Ranger สามตัวเนี่ยแปลกใจมากครับแร่น้อยหมดทุกตัวเลย อ่า แม้กระทั่งตัวมูนตัวเอกนะฮะก็คือเป็นธาตุแสงตัวใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว แร่ธาตุน้อยหมดนะฮะใครแบบไม่มีเกียร์ลดแร่ก็สามารถเล่นได้สามตัวซึ่งความเก่งเนี่ยสามตัวเนี่ยผมได้ลอง test หลักๆก็คือจะเป็นทางด้านตัวมูนนะฮะก็ตัวมูนหลักๆเลยเนี่ยอ่าจุดดีจุดเสียนะจากที่ผมได้สัมผัสนะก็คือ มันจะมีความเปราะนะฮะอ่าส่วนข้อดีก็คือเขาจะมี skill ใหม่นะฮะที่เป็นฟองสบู่เดี๋ยวไปดูกันนะฮะก่อนที่จะไปก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี อย่างคุณปิงกี้นะครับที่ส่งมาให้ผมเปิดใน Steam นะครับแล้วเปิดได้มาเราปั้นเก้าดาว max กันไปเลยนะครับสำหรับตัวมูลนักปั่นนะฮะอ่า Bike for Dad <laughs> ปั่นเพื่อพ่อนะฮะอ่ะ ซึ่งการแต่งตัวคลายนะอ่ะก็เกียร์ที่ผมใส่ก็จะมีโดนแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็มีช่องกลางนะครับโล่จันทรานะครับพลังชีวิตต้านลดแร่แล้วก็จะเป็นดังโงะจันทรานะครับซึ่ง แน่นนะฮะเกียร์แน่นนะฮะตัวละครนี้ข้อเสียก็คือยืนนะครับ ใกล้ไปหน่อยนะครับอ่ายืนใกล้จนแบบ อ่าน่ากลัวไหวพริบยืนใกล้จะมีความเปราะนะครับแต่ก็อ่าถ้าใครปั้นขึ้นเก้าดาวเนี่ยรีให้ได้ last attack นะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยตายง่ายอ่าต่อให้ตายก็ติดสุ่มหนึ่ง skill เนี่ยอันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับตัวมูลตัวนี้นะครับแล้วอ่าส่วนต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะอ่าจากที่ผมได้รีวิวเนี่ย จากที่ผมได้ทดสอบนะครับก็คือตัวละครเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ skill เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่อ่าไม่มีเกียร์อัตราการใช้ skill ใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการใช้ skill นี้นะครับผมได้ผมได้ test ไปแล้วเบื้องต้นก็คือว่าถ้าเราไม่ใส่เกียร์อัตราใช้ skill เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้ skill ใหม่ก็คือ skill ฟองสบู่นะครับเออที่ได้เห็นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอา Ranger นี้นะครับเห็นเปิดได้กันเยอะแต่ผมไม่ได้นะเออเปิดได้กันเยอะแต่ผมเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับก็สำหรับใครที่เปิดได้แล้วเล่นเป็นสายฟรีก็ชิ้นนี้เลยนะครับไม้กระทาเปิดตัวไว ส่วนช่องกลางก็มันเป็นเกียร์ฟรีอ่ะก็รองเท้ารถแร่ครับอ่า แล้วส่วนช่องท้ายก็จะเป็นกระเป๋าปีกเมฆบังคับนะเพราะว่า Ranger เขาต้องมีอัตราใช้ skill เขาจะเก่งนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า skill เขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับมูลนักปั่นชื่อดังนะฮะเออ มูลนักปั่นนะฮะโอ้โหถือว่าสุดยอดมากเลยนะตัวละครนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็โอ้โหผมบอกได้เลยนะครับว่าเอาเรื่องนะครับแล้ว อ่า damage เขาเนี่ยมีด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ damage หนักนะฮะอ่ะมาดูกันนะฮะที่ตัวมูลนะครับเออ นี่ครับ อ่ะปล่อยมาครับตัวมูล นี่ครับจะเห็นนะครับว่าเขาอ่ะจะอ่าเอาเขาเรียกนะเป็นรถอ่ะฟองสบู่อ่ะเขาจะขึ้นมาข้างบนนะเดี๋ยวผมตีด่านที่มันอ่าไม่โหดมากให้ดูให้ทุกคนได้สังเกตนะฮะ อ่าเขาตอนนี้เขาใช้ skill เนาะมันจะมีคล้ายๆแบบ อ่าที่มันเป็นเป่าโป่งอ่ะนะเอออ่าอันนี้เป็น skill buff กินน้ำอ่าก็เป็น buff reset skill อ่าตัวนี้ใครขาดตัว reset skill ตัวนี้มีนะอันนี้ก็คือเป็น skill ที่เขาลอยเห็นไหมพอเขาลอยเขาก็จะทำ damage พิษนะอ่าก็จะเห็นนะว่าบอสตัวเขียวๆก็จะโดน damage พิษนะครับนี่ฮะ ป๊าบเห็นไหมเนี่ย damage พิษก็จะลอยนะฮะอ่าทุกคนเห็นไหมนี่ครับก็จะลอยก็จะลอย อ่านี่ก็จะโดน damage พิษนะฮะอ่าการใช้ฟองสบู่ก็นี่ครับมันจะเป็นคล้ายๆแบบฟองสบู่แล้วก็ขับรถชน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 นะครับระยะ skill นะครับผมว่าอาจจะมีการกักนะฮะเพราะว่าอ่าตัวเนี่ยเหมือนทำมาชนกับตัวแท้งอ่าเพราะว่า skill เขาเนี่ยเขาจะลอยเฉพาะแบบตัวหน้าๆเพราะฉะนั้นถ้าไปเล่นใน พี วี พี เนี่ยตัวละครนี้ก็จะเจอกับพวกตัวแท้งก็จะลอยตัวแท้งก่อนอ่าพอเราลอยตัวแท้งไปเรื่อยๆเขาก็จะค่อยไปอาดันไปจนถึงสายไหวพริบสายพลังเนี่ยก็จะลอยที่หลังเพราะว่าระยะ skill เขาไม่ได้ข้ามเนาะเขาลอยข้างหน้าเห็นไหมก็จะเหมาะในการจัดการพวกตัวแท้งอึดๆนะครับอย่างตัวอาดูบิสมายากลยมทูตนะฮะหรือบราวอัศวินหรือว่าตัวแท้งต่างๆโคลโบไทจิอะไรพวกเนี้ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับใน skill ลอยตรงนี้นะครับอ่ะ ให้เห็นกันนะนี่ครับ อ่า นี่ครับโอ้โหบอกได้เลยมันจริงนะครับนี่ครับลอยเลย นี่นะครับ อ่า นะคือเขาความสามารถติดตัวเขามีอ่าร่างโคลนนะฮะก็ทำให้จำนวน Ranger เนี่ยออกมาเยอะขึ้นไปอีกนะครับเห็นไหมอ่า นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวมูลอ่า biker นะครับอ่ามูล biker แล้วกันง่ายๆนะครับส่วน ต่อมานะครับที่มูลตัวเนี้ยมีประโยชน์นะครับก็คือเล่นทาง combo นะครับอ่า combo ยังไงนะครับตัวละครเขาความสามารถ hyper ก็คือจะเป็นโคลนนิ่งพรรคพวกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราปล่อยตัวละครมาเนี่ยถ้าเราจัดทีมไปสิบตัวเนี่ยเราปล่อยมาใช่ไหมมันก็จะมีโอกาสนะครับสุ่มนะฮะตัวละครอะไรก็ได้ออกมานะฮะอ่าแต่อันนี้ผมจะทำ combo ให้ทุกคนดูด้วยนะครับที่ combo ที่แจ๋วๆเลยนะครับ อ่ะ นี่นะผมจะเล่นกับหมากรุกแล้วผมก็จะใส่ตัวละครแบบกีกี้อ่ะนะ อ่าเนี่ยตัวใหม่ชิชินะครับ อ่ะ ผมก็จะใส่ไปให้ทุกคนได้เห็นกันว่า อ่ามันเอาเรื่องจัดนะฮะอ่ะนี่ครับ เนี่ยผมก็จะใส่ไปนะครับแล้วมันก็จะโคลนนิ่งพรรคพวกการโคลนนิ่งนะครับไม่จำเป็นจะต้องอยู่แค่ทีม B นะครับสามารถไปโคลนทีม A ได้ด้วยแค่เราปล่อยตัวออกมานะครับแต่การโคลนออกมามันเป็นการโคลนแบบปล่อยตัวมาเฉยๆไม่ได้ติดความสามารถ hyper แต่อย่างใดนะครับอ่ะ อันนี้เขาโคลนตัวเอง นี่ครับ อ่ะทุกคนเห็นไหมว่าลอยมาเนี่ยก็จะหมากรุกเนี่ยเห็นไหม combo ที่ผมบอกอ่ะเห็นไหมหมากรุกเขาจะแบบสามารถแบบคือตัวละครที่ลอยเนี่ยมันนับเป็นตัวบินได้เลยนะครับเหมือนเราแบบมีตัวบินอะนะเออมีแบบมันมันแบบมันลอยปุ๊บมันกลายเป็นตัวบินและเห็นไหมว่าหมากรุกเนี่ยเขาจะโยนใส่อ่าทุกคนสังเกตดิเนี่ยพอลอยปุ๊บเนี่ยหมากหมากรุกเขาจะโยน skill ใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่น combo นี้ก็คือปั้นหมากรุกแล้วใส่เกียร์โดนแน่นอนให้หมากรุกใช่ปะพอตัวมูลตัวเนี้ยยกลอยหมากรุกผลักกระเด็นเห็นปะแล้วมันผลักกระเด็นไกลมากหมากรุกอ่ะเออมันก็ช่วยได้นะ เออทำให้แบบไอตัวแท้งเนี่ยผลักกลับไปอยู่ข้างหลังนะตัวหมากรุกก็น่าจะนิยมเอามาใช้นะหรือไม่ก็เขาอาจจะใช้เป็นทุกมูล อ่ามูลอ่ามูลเยลลี่อย่างเงี้ยนะพวก top ตำนานก็น่าจะได้เห็นเห็นไหมเขาจะผลักนะครับและเห็นไหมว่าอ่าไอความสามารถ hyper เนี่ยเขาโคลน โคลนเพื่อนมานะครับจะเห็นได้ว่ามันมีตัวละครไอที่เราปล่อยไว้ทีม A เห็นไหมไอตัวปูอ่ะเราเอาไว้ทีม A เห็นไหมมันก็จะโคลนมาด้วยเห็นไหมเนี่ยแต่เราไม่ได้ปล่อยอะมันโคลนมาแล้วมันโคลนสุ่มนะครับ เออนี่ฮะเห็นไหม เนี่ย เห็นปะลอยแล้วแล้วแล้วเนี่ยเห็นไหมพอลอยปุ๊บ อ่าลอยปุ๊บแล้วก็ อ่าตัวกันบินนะครับไซรี่หมากรุกก็จะผลักกระเด็นปังเห็นไหมอ่านี่เห็นไหม นี่เลยแบบนี้เลยครับ อ่า เนี่ยแหละอันนี้คือ combo นะครับ อ่านี่ครับผลักไป นี่นะฮะถือว่าเป็นความสามารถที่ดีนะครับ อ่ะให้เห็นกันประมาณนี้นะว่ามีความปั่นป่วนจริงๆนะครับเออตัวบินก็มาช่วยได้นะครับตัวบิน damage ก็มาช่วยได้ด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกับ ไอ ดี หลักของผมกันนะครับเดี๋ยวผมตั้งตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไปครับตั้งทีมเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามูลนักปั่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปตีกับ ไอ ดี หลักของผมหน่อยนะครับก็จะให้เห็นกันนะว่า ตัวละครเขาอ่าก็ทำมาก็ต้องกักแหละถ้าเกิดว่าไม่กักเนี่ยมันจะเป็นตัวโกงเลยอ่ะเออแบบมันโกงมากถ้าเกิดว่าได้ยืนไกลอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองสังเกตดูว่าเขาจะมีระยะฟองสบู่ที่มันค่อนข้างประชิดนะครับ เนี่ยอ่ะเขาก็ต้องยกอัศวินให้ลอยก่อนใช่ไหมแล้วมันถึงจะไปยกอ่าตรงโคนี่สล็อตเห็นสล็อตไหมอ่ะสล็อตมันจะไม่โดนฟองสบู่เพราะว่าอ่ามูนเนี่ยไปไม่ถึงนะครับแล้วตัวเขาค่อนข้างเปราะอันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนแต่จุดอ่อนตรงเนี้ยเราสามารถแก้ได้ด้วยอะไรครับแก้ได้ด้วยการใส่ความสามารถเก้าดาวคือ Last Attack ตรงเนี้ยแก้ได้เลยนะครับจะช่วยได้เยอะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งการยกลอยเนี่ยทุกคนสังเกตนะว่าสามารถยกตัวละคร summon ได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะ summon ก็จะลอยได้ด้วยนะครับอ่า นี่ครับ summon อย่างเงี้ยสล็อตเนี่ยตู้สล็อตลอยได้หมดเลยนะครับเห็นไหม นี่ครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันลอยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีปัญหานะครับเรื่องเจอตัวแท้งหรือว่าตัวดันบราวยมบราวอดูบิสอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับไอตัวมูนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมปล่อย auto ไปเลยนะครับเนี่ย จุดนี้ก็จะช่วยได้นะอ่า นี่ครับ อ่าแต่อันนี้โดนสล็อตนะสล็อตก็ stun นานอ่ะเห็นไหมยืนเป็นชั่วโมงก็ยังเล่นดีอยู่นะครับ เออ นี่ครับเนี่ยมันก็จะต้องติดติดตัวข้างหน้าก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะ ไป อ่ะไปเดี๋ยวพัดไปก่อนนะ อ่ะเอาระยะหน่อยเอาระยะหน่อยเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่นะครับโอ้โหโดน stun แบบนานจัดเลยอ่ะนะเห็นไหมก็คือมันจะต้องแบบอ่าฟองสบู่เขาอ่ะมันจะต้องแบบโดนตัวแทงข้างหน้าก่อนพอโดนตัวแทงข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆไล่ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเอาตัวละครเนี่ยไปเล่นใน พี วี พี เนาะไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยทำไมฟองสบู่ไม่ค่อยติดหนึ่งเลยที่ไม่ค่อยติด Ranger อาจจะตายไปก่อนนะครับอ่าสองก็คือ Ranger เนี่ยมัน skill ไม่ถึงตัวข้างหลัง ถ้า Ranger skill ถึงตัวข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าฟองสบู่เนี่ยมันจะแบบ โป๊ะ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 เลยนะครับเอออ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองนะอ่ะเดี๋ยวขออีกรอบนึงนะครับให้ดูกัน นี่นะอ่าปล่อยมา กด auto ไป อันนี้ก็คือคือจะให้ดูเห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าระยะเนี่ยไอฟองสบู่มันถึงกองหลังเนี่ยมันก็จะติดนะเออแต่ถ้าเกิดว่ามันติดตัวแท้งมันก็จะยกตัวแท้งไปก่อนเพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ย อ่าตอนที่ผม stream อยู่เนี่ยมีคนถามว่าตัวเนี้ยมันโกงไหมผมว่ามันโกงอยู่นะครับแต่มันก็มีข้อจำกัดหนึ่ง skill เขาไม่ได้กว้างไปถึงข้างหลังเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเนี่ยลอยตัวแท้งให้ได้ก่อน เออ ถ้าเกิดว่าเขาลอยตัวแท้งได้ไม่หมดมันก็ยังไม่ได้มันยังไม่ได้แบบ อ่ายังไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าไปเล่นใน พี วี พี อ่ะไอ้พวกเนี้ยมันช่วยได้นะครับเออถ้าเราเล่นกันสิบตัวมันช่วยได้เนี่ยทุกคนจะเห็นปะมันจะติดตัวแท้งก่อนเออแล้วมันจะค่อยๆแบบถ้าเราดันได้มันก็จะไล่ไปนะอันนี้ติดห้าวิปล่อยตัวไม่ออกนะฮะเนี่ย ลองดูนะครับเนี่ย เออคือตัวมันเปราะผมเสียดายเสียดายแค่มันแบบเปราะถ้ามาเป็นสายพลังเนี่ยโกงเลยอะแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้มาเป็นทางด้านสายไหวพริบนะครับเออ เนี่ยเห็นไหมโยนฟองสบู่ได้นะครับก็จะลอยมา เออ นะครับ อ่ะนี่นะนี่นะนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมพอระยะเนี่ยระยะตัวยืนกับมันใกล้กับตัวไหวพริบมันก็จะยกหมดแหละนะครับยกหมดส่วนจำนวนการลอยเนี่ยเยอะน้อยมันแล้วแต่การโดน skill การใส่เกียร์ถ้าเกิดว่าเราใส่เกียร์มูลตัวใหม่เนี่ยใช้อาใส่โดนแน่นอนอ่าใส่แบบเกียร์แน่นๆอ่ามันก็จะมีโอกาสที่มันแบบลอยเยอะนะครับก็คือแบบลอยเป็นฝูงอ่ะนะเออลอยเป็นฝูงแบบนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ เออ นี่นะอ่ะประมาณนี้นะสำหรับตัวมูลใหม่เดี๋ยวไปเล่นใน พี วี พี กันนะครับให้ดู มาดูทางด้าน พี วี พี กันบ้างเล่นแบบจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับใน พี วี พี มาดูกันสำหรับตัวมูลตัวใหม่นะฮะเออ มาดูกันว่าใน พี วี พี จะเป็นยังไงอ่ะเห็นไหม อ่า เห็นไหมเห็นไหมว่าบราวยมนะฮะบราวยมเอลงเอเลนอย่างเงี้ยนะฮะก็จะลอยอ่าตัวแทงตัวอะไรก็จะลอยนะครับ อ่ะตัว บินค่อนข้างดุนะครับเออ นี่ครับ อ่ะนี่นะเออคือคือจังหวะไม่ลอยมันไม่ใช่ไม่ติดนะคือตัวละครเขาตายผมเสียอย่างเดียวนะถ้าเกิดว่าได้ last attack เนี่ยมันจะมากบจุดนี้ได้อ่ะทุกคนเห็นมายากลไหมเนี่ยมายากลจะเห็นชัดเพราะว่ามายากลอ่ะโดน skill ง่ายก็จะลอยได้ง่ายเลย นี่ไง เออ เนี่ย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 อ่ะเดี๋ยวพอเราเริ่มดันมาตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะลอยยกแผงพอเราดันมาข้างหลังได้ถามว่า skill นี้มีประโยชน์ไหมส่วนตัวผมว่ามีนะเออมันช่วยแบบ อาจัดการพวกตัวแท้งอ่ะที่แบบ เออ มันอึดจนแบบเราตีไม่เข้าอ่ะแต่ตัวเนี้ยมันลอยเพื่อให้เรามีโอกาส อ่าข้ามตัวพวกนี้ไปนะครับเออก็ให้เห็นกันนะฮะนี่ฮะเกมแรก เออมันมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันแต่เราสามารถเติมอ่าสามารถอาหา ของหาอะไรมาเติมจุดอ่อนตรงนี้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุปกันท้ายคลิปนะครับอ่ะ อีกทีมหนึ่งนะครับ อ่า สุดยอดนะตัวนี้นะบอกเลยนะมูล นะครับนักปั่นนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูนะ นี่นะ เสียดายเสียดายที่เขากักไปหน่อยนะครับแต่มันต้องกักแหละเพราะมันโกงถ้าเกิดว่าทำมายืนไกลด้วยนะโอ้โหเหมือนสล็อตอย่างเงี้ย จะโกงเกินไปนะฮะเออก็ต้องมีจุดอ่อนจุดอะไรแหละผมก็เข้าใจเกมอยู่นะครับอืมเห็นไหมเนี่ยดูดิยกเอเลนยกอาดูบิสนะฮะโอ้โห คือแบบ สุดยอดอ่ะทุกคนผมแบบ สุดสุดตีหนึ่งสุดติ่งอ่ะใช้คำว่าสุดติ่งเลยดีกว่า เออ สุดติ่งสุดติ่งจริงๆนะฮะ อืม อันเนี้ยเนี่ยดูดิดูดินะครับ ยกมาเนี่ยนะครับ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะยกเป็นฝูงอะดูดิยกเป็นฝูง <laughs> ยกเป็นฝูงเลยนะฮะเออ ยกเป็นฝูงเลย นี่ครับนี่ฮะ เออยกเป็นฝูงครับบอกเลย นี่ครับยกเป็นฝูง ไป ยกยก ยกครับยกไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยยกไหมนี่ครับได้ใช้ skill คือได้ยกนะฮะ เออ นี่แหละเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวมูนนะฮะเออมูนนักปั่นนะฮะมูนนักปั่นก็ เรียกได้ว่า ส่วนตัวผมชอบนะฮะตัวละครนี้นะฮะซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในรอบเนี่ยเคยออกมาเป็นมูนเหมือนกันแต่อันนั้นเนี่ยจะเป็นมูนธาตุมืด มูนอามูนทีมออสอะนะฮะจะเป็นทางด้านมูนมืดปีที่แล้วนะครับที่ออกมาคือตัวนี้ซึ่งถามว่าตัวนี้เก่งไหม มันก็เก่งนะแต่มันมันไม่ได้สุดนะส่วนตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าสุดนะฮะเรื่อง skill ความสามารถใหม่นะครับเออถือว่าสุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะ สำหรับมูลนักปั่นเนี่ย ในมุมผมนะจุดอ่อนที่ผมบอกเมื่อกี้นะก็คือตัวละครเขาตายง่ายไม่ค่อยได้ออก skill ที่เราจะแก้ได้ก็คือเอาความสามารถให้ได้ last attack โหดเลยนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านตัวละครเนี่ย มีคนถามว่าควรเปิดไหมน่าเปิดไหมสำหรับผมนะตัวละครนี้ไม่ใช่ตัว damage หลัก ใครต้องการตัว damage แสงหลักหรือต้องการทีม damage ตัวนี้ไม่ใช่ตัว damage หลักถึงว่าเขาจะเป็นไหวพริบมี damage พิษก็จริงแต่เขาไม่ใช่ตัว damage หลักนะครับเพราะว่าเกมเขากักมาไงกักให้ยืนใกล้นะครับและยืนใกล้เนี่ยปัญหาที่เกิดคือตอนที่กำลังจะเดินไปจุดสองร้อยเก้าสิบเพื่อไปใช้ skill อ่ะตายก่อนไม่ได้ใช้ skill ตรงนี้มันเลยกักเห็นไหมเออมันก็เลยไม่ใช่ตัว damage หลักกลายเป็นตัวป่วนไปเลยนะครับกับ damage เล็กน้อยนะครับเออประมาณนั้นนะฮะสำหรับมูลนักปั่นนะฮะก็ ลองดูคลิปนี้นะครับไปประกอบการตัดสินใจนะครับไม่ใช่ทีมหลักเป็นตัวเสริมทีมนะครับและเป็นตัวเสริมทีมที่น่าสนใจนะครับ top ตำนานผมว่ามีโอกาสลุ้นนะครับสำหรับตัวละครนี้แล้วก็อีกหนึ่งอันนะสำหรับเกียร์ที่มาเดือนนี้ก็ combo กับ skill เขาด้วยถ้าใครเปิดได้แว่นกันปีกดาวเนี่ย แว่นกันแดดปีกดาวนะครับก็จะอ่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ฟองสบู่บวกไปอีกประมาณสูงสุด สามจุดห้า นะเดิม หก วิบวก สามจุดห้า สูงสุดก็เป็น เก้าจุดห้า ก็ลอยกันยาวๆไปเลยนะฮะไว้เจอกัน คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ